大家好 สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้老师ก็จะมาสอนนะครับ ฟัง แล้วก็ฝึกแปลนะครับ จากหนังหรือจากละครนะครับ เรื่องนี้ หวังว่าทุกคนน่าจะเคยดูละครเรื่องนี้นะครับ เป็นละครกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักชีวิตในมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เรื่องนี้ก็จะใช้ บทสนทนาในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ซับซ้อนมากมาย ก็ฟังเข้าใจง่ายนะครับ ก็เหมาะกับการที่จะมาเรียนฟังแล้วก็เรียนคำศัพท์จากหนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย
过来看。
过来看 ประโยคนี้过来แปลว่ามา看แปลว่าดู เพราะฉะนั้น过来看ก็จะแปลว่ามาดูนี่
放大2000倍的橙汁。
放大2000倍的橙汁เราจะได้ยินแบบนี้ เราจะมาแปลทีละอันนะครับ放大ก็คือขยายใหญ่ เป้ก็คือเท่า橙汁ก็คือน้ำส้ม นะครับ ประโยคนี้แปลว่าขยายน้ำส้มใหญ่เป็น 2,000 เท่า
呀，这是什么东西啊？怎么在动啊？
这是什么东西啊？怎么在动啊？อันนี้ก็คือนี่คืออะไรอ่ะ ทำไมกำลังเคลื่อนไหวอ่ะ หรือว่า มันเคลื่อนไหวได้ยังไงอ่ะ จ่ายก็คือคำที่ย่อมาจากคำว่าเจิ้งจ้ายนั่นเองนะครับ ภาษาพูดก็จะใช้คำว่าจ้ายได้เลย
啊，微生物吗？
微生物吗？微生物ก็คือจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์หรือเปล่า
我看看。不是微生物。
我看看看ก็คือดูใช่ไหมครับ เราสามารถเอามาใช้ซ้ำกันได้ เช่น我看看หรือไม่ก็我看一看เคยได้ยินไหมครับ ก็จะแปลว่าไหนดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ不是微生物不是ก็คือไม่ใช่微生物ก็คือจุลินทรีย์ แปลว่า มันไม่ใช่จุลินทรีย์
是在做布朗运动的微小粒子。
在做布朗运动的微小粒子ประโยคนี้มันจะพูดเร็วมากเลยนะครับ ก็จะฟังไม่ค่อยชัด 布朗运动ก็คือการเคลื่อนไหวแบบบราวเนียนนะครับในทางฟิสิกส์ แล้วก็微小ก็คือขนาดเล็ก 粒子粒子ก็คือ อนุภาคนะครับ ก็เป็นศัพท์ทางฟิสิกส์นะครับ ตรงนี้ก็จะแปลว่า มันคืออนุภาคขนาดเล็กที่กำลังทำการเคลื่อนไหวแบบบราวเนียน
你坐下。
坐下别过来啊你坐下坐下ก็คือนั่งลงนะครับ别过来过来ก็คือเคยบอกไปแล้วนะครับ过来แปลว่า มา别过来ก็คืออย่าเข้ามาเปียแปลว่าอย่านะครับหรือว่าห้ามเปีย过来อย่าเข้ามา
不要生气了，叮当不是故意的。
不要生气了，叮当不是故意的ประโยคนี้คือ不要生气了ก็คือไม่ต้อง โมโหแล้ว ไม่ต้องโมโหแล้วนะครับ เพราะว่าเลถ้าวางท้ายประโยคมันจะแปลว่าแล้วนะครับ แล้วก็ติงตังนั้นก็เป็นชื่อแมวนะครับ ทั้งหมดก็จะแปลว่าไม่ต้องโมโหแล้ว ติงตังไม่ได้ตั้งใจ不是故意的แปลว่าไม่ได้โดยเจตนาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ตกใจหรือว่าให้โมโหอะไรประมาณนี้นะครับ
再生气我要过来喽。
好，我不生气，你别过来啊。
再生气我要过来了好好好我不生气อันนี้ก็ง่ายๆนะครับประโยคนี้คือ再生气ก็แปลว่า ยังโมโหอยู่我要过来了ฉันจะเข้าไปแล้วนะ好好好โอเคโอเคโอเค我不生气了ก็คือฉันไม่โกรธแล้ว 你别过来啊 ก็คือ คุณอย่าเข้ามา
不生气，你别过来啊！不生气。
嗯，叮当要吃小鱼干。
你别过来啊不生气你别过来啊ก็คือนี่เธออย่าเข้ามาไม่โกรธแล้วนางเอกก็บอกว่าติงตัง要吃小鱼干ก็คือติงตังเนี่ยอยากจะกิน ปลาเล็กแห้งนะครับเสี่ยวอีกันก็คือ ปลาเล็กแห้ง
只有猫粮。
不行，我就要吃小鱼干嘛。
只有มีเพียงแค่ เมาเหลียงอาหารแมว不行ไม่ได้就要ก็อยากจะ只有猫粮มีเพียงแค่อาหารแมว นางเอกก็ตอบว่า不行我就要吃小鱼干嘛不行แปลว่าไม่ได้我就要吃小鱼干吗ก็คือ ฉันก็อยากจะกินปลาเล็กแห้งไง
行，我给你买。
嗯，叮当为了感谢你，他要亲你一口。
行了我给你买ได้ฉันจะซื้อให้คุณ ติงตัง为了感谢你ติงตัง为了感谢你ติงตังเพื่อเป็นการขอบคุณคุณ他要亲你一口他要亲你一口คือมันก็อยากจะจูบคุณสักหนึ่งฟอด为了ก็คือเพื่อ感谢ขอบคุณ为了感谢你ก็คือเพื่อเป็นการขอบคุณคุณ他要亲你一口
一口。
你干嘛？
不要客气嘛，来嘛。
干嘛ทำไร客气เกรงใจ你干嘛เธอจะทำอะไรอ่ะ不要客气嘛ไม่ต้องเกรงใจหรอก来嘛มาสิ
来吗？来，嘿嘿嘿。
我建议你别过来啊！
过来会怎样？
พระเอกพูดว่า我建议你别过来啊我建议你别过来啊ก็แปลว่า ฉัน บอกคุณว่าอย่าเข้ามา นางเอกก็บอกว่า过来会怎样啊过来会怎样ก็แปลว่า มาแล้วจะทำไม เข้ามาแล้วจะทำไม建议แปลว่าเสนอหรือแนะนำนะครับ别过来ก็แปลว่าอย่าเข้ามา会怎样แปลว่าจะทำไม นะครับ
会怎样？怎样？怎样？
我要亲你了。
又不是没亲过，你上次喝醉。
我要亲你了ฉันจะจูบคุณแล้วนะ又不是没亲过ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยจูบนี่你上次喝醉ครั้งที่แล้วคุณดื่มจนเมา